กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel คือเก่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้รถบัสพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเผาะเนาะค่ะ เห็ดเผาะอยู่ป่าแถวบ้านนี่ล่ะเนาะค่ะ ก่อนเพื่อนๆสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ มื้อวานนี้เขาเจ้ามาหาเก็บค่ะพี่น้องได้เป็นถ้วยแกงพู้นล่ะค่ะ มันก็เกิดอยู่ป่าอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอยู่แถวบ้านนี่ล่ะเนาะค่ะ ก็อยู่ใกล้ใกล้เรือนหนึ่งค่ะพี่น้องก็เลยมาหามาเลาะหาเบิ่งเนาะค่ะ เขาเจ้าก็มาเคลียร์ป่ามุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราก็เพิ่งมาเนาะค่ะ มันก็ออกแต่มื้อวานนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังกำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้อง ทางพี้กำลังเป็นเบี้ยอยู่แยม ทางพี้กำลังเป็นเบี้ยอยู่ว่ะ รถบัสอาจไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมบ้านไผช้าก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง พอดีมาหาเลาะเก็บเห็ดอยู่เนาะค่ะ ยามกลางคืนก็ไปหาก้านเขียดค่ะพี่น้องเลยบ่มีเวลาตอบเนาะค่ะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้องคะ พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกกำลังพอดีเลยค่ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิเมือล่ะค่ะพี่น้องหาเลาะแล้วมันบ่มีเนาะค่ะ บัดสิได้มาได้อยู่ข้างรถเจ้าของนี่ค่ะ มื้อนี้ก็ลอยลูกมาหาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง แม่ย่าก็เอาลูกให้เนาะค่ะ ก็เลยมาหาเคลียร์เบิ่งเห็ดเนาะค่ะ เห็นบ่แยม เห็นอยู่บ่วะ มากับน้องอยู่เรือนตรงข้ามกันเนาะค่ะพี่น้อง มาสองคนค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็มาเคลียร์ก่อนก็หลายคนอยู่เนาะค่ะ ส่วนหลายก็เหลือแต่เบี้ยน้อยมันเนาะค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ก็มื้อวานเขาเจ้ามาเก็บเอาล่ะค่ะ เคลียร์เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง ว้าย นี่ค่ะพี่น้องพ้ออีกแล้วค่ะ กำลังดอกพอดีแกงเลยค่ะ เคลียร์เบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เสียงแมงจักจั่นร้องแรงแรงเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งได้หน่อยหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องกำลังเป็นเบี้ยเลยค่ะ เดี๋ยวก็เคลียร์เบิ่งอีกก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หาจนทั่วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บัดสิได้มาได้อยู่ข้างหม้องจอดรถนี่ค่ะ ห่างกันกับรถบ่ถึงก้าวค่ะพี่น้องค่ะ คนก็เริ่มมาหลายแล้วค่ะพี่น้อง เสียงดังก็บ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเขาเจ้ามาเคลียร์นำค่ะ อืม มีส่ำนี้บ่ เดี๋ยวไปหาเคลียร์เบิ่งหม้องใหม่ก่อนพี่น้องค่ะ หม้องนี้ก็คือสิเบิดแล้วล่ะคือค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ สองดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เคลียร์เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เผื่อได้ตื่มเนาะค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อืม เอาเคลียร์ออก มีสามดอกเท่านี้บ่ แสดงว่าเลาะนี่ต้องมี มาอีกหม้องหนึ่งก็ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง เคลียร์เลาะใกล้ใกล้กันนี่ล่ะเนาะค่ะ กำลังขึ้นเลยค่ะพี่น้อง หลายดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ถ่ายแหน่ <laughs> ตกแล้ว เอาเลย ได้บ่หลาย ได้แต่พอกินเนาะ เราก็ได้ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง ภาพอาจจะสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แสดงว่าหม้องนี้เขาเจ้าเอาหม้องนี้ รอยเขี่ยเขาเจ้า
เดี๋ยวเคลียร์แถวนี้แล้วก็สิเมือล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้องก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้แกงน้อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิไปเคลียร์เบิ่งอีกหม้องหนึ่งก่อนเนาะค่ะ เราจั่งสิเมือเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ